Enjoy ครับ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำพวงกุญแจเรซิ่นนะคะ เป็นรูปตัวอักษรลายทะเลค่ะ เอ่อ สำหรับเรซิ่นที่จะใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นเรซิ่นอีพ็อกซี่นะคะ ใช้ A ยี่สิบ แล้วก็ B สิบ ค่ะ สัดส่วนนี้นะคะก็สามารถทำได้ทั้งหมด หก ตัวนะคะ เหลือนิดหน่อยค่ะ ชั่งเสร็จแล้วนะคะ ก็คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะแบ่งเรซิ่นเป็นสามส่วนนะคะ เราจะผสมสีเขียว สีฟ้า แล้วก็ผสมทรายลงไปในเรซิ่นสามส่วนนี้ค่ะ ผสมเสร็จแล้วเราก็จะเททรายกับตัวสีเรซิ่นนะคะ ลงพิมพ์เลยค่ะ โดยการลงทรายก่อนแล้วก็ตามด้วยเรซิ่นค่ะ เราจะเทความสูงเพียงแค่ครึ่งเดียวของตัวอักษรก่อนนะคะ เพราะว่าที่เหลืออีกครึ่งนึงเราจะเอาไว้เทเคลือบค่ะ ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยเปลือกหอยกากเพชรหรือว่า จะเป็นพวกอะไหล่ตกแต่งต่างๆก็ได้ค่ะ ถ้ามีฟองอากาศนะคะ เราก็ใช้ไฟเพื่อไล่ฟองได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งนะคะ เป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมงค่ะ พอเรซินแห้งนะคะ เราก็จะผสมเรซิน ยู วี กับสีขาวนะคะ เพื่อทำฟองคลื่นค่ะ แล้วก็เอาเรซินสีขาวที่เราผสมไว้นะคะ มาแต้มลงบนชิ้นงานของเราแบบนี้นะคะ แต้มไม่ต้องเยอะค่ะ แล้วก็เติมเรซิน ยู วี ใส่เข้าไปสักนิดนึง แล้วก็ทำการเป่าให้ฟองมันกระจายค่ะ เสร็จแล้วเราก็หยดเรซินสีใสนะคะ ทับลงไปให้เป็นเหมือนรอยน้ำแตกตัวแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาเข้าเครื่องอบ ห้า นาทีค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะทำชิ้นที่เหลือนะคะ เราก็เอาเข้าเครื่องอบอีกครั้งค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะผสมเรซินสำหรับเคลือบนะคะ เราจะใช้ A สิบ กรัม แล้วก็ B ห้า กรัมค่ะ เสร็จแล้วก็เทลงพิมพ์เลยค่ะ เทในส่วนที่เหลืออีกครึ่งพิมพ์ให้เต็มเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยทิ้งไว้นะคะ ให้เรซินแข็งตัว สิบสอง ชั่วโมงเหมือนเดิมค่ะ